รัฐมนตรีกลาโหมตรวจเยี่ยมพื้นที่เตรียมก่อสร้างศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ยันนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้การสนับสนุนงบประมาณปรับภูมิทัศน์ถมดินจำนวน สามสิบห้า ล้านบาท เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณพื้นที่โครงการเตรียมจัดตั้งศูนย์ราชการจังหวัดพังงา หมู่ สาม ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดพังงา โดยพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์
สามชั้น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะ
เหตุผลที่สูงไม่เกินสามชั้นก็เนื่องจากว่า
ได้มาตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการจัดตั้งศูนย์ราชการจังหวัดพังงา
พื้นที่ เป็นประกาศของกระทรวงทรัพย์
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ
และสิ่งแวดล้อมซึ่งกำหนดไว้ไม่ให้เกินสามชั้น
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็หลังคา
กำนันผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มพลังมวลชน
จะเป็นลักษณะของ ทรงจั่วจะเรียนกับกรมศิลปากร
อสอปพรอยู่ให้การต้อนรับ รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาคอยรักษาความสงบเรียบร้อย
นี้พื้นที่ใช้สอย ของศาลากลางหลังเดิมนี่ก็ประมาณ
มีนายธรรมนูเทพจันทร์ วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาเป็นผู้บรรยายสรุปโครงการดังกล่าว ทั้งนี้จังหวัดพังงาขอรับการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อรับการสนับสนุนจำนวน สี่ โครงการ โดยโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาคือ โครงการพัฒนาบริเวณอนุสรณ์สถานเรือตอแปดหนึ่งสาม
เป็นบริเวณที่ขอถม
ตั้งอยู่ที่บ้านบางเนียง ตำบลคึกคัก
ปรับปรุงซึ่งอยู่ด้านหน้า
อำเภอตะกั่วป่า
ของพระท่าน
และโครงการจัดตั้งศูนย์ราชการจังหวัดพังงา
แล้วก็ถนนสายหลัก
เนื้อที่สองร้อยหกสิบสี่ไร่เศษตั้งอยู่หมู่
ซึ่งเป็นพื้นที่
สาม ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมือง
ขึ้นไป
จังหวัดพังงา
ครับส่วนพื้นที่โครงการที่ตั้งนี้ก็เป็นพื้นที่
พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่า
ที่เป็น
ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้มาดูโครงการที่จังหวัดพังงาเสนอแนะนำคือ โครงการก่อสร้างศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นโครงการที่ทางจังหวัดพังงาเลือกไว้เป็นอันดับที่หนึ่งจากทั้งหมด สี่ โครงการของจังหวัด โดยได้ขอรับการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวงเงิน สามสิบห้า ล้านบาท สำหรับใช้ในการปรับภูมิทัศน์ถมดินบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ซึ่งจะได้นำเรื่องราวไปอธิบายในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและพร้อมให้การสนับสนุน จึงขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ
ที่มาครั้งนี้ที่พังงาเนี่ยนะครับท่านนายกได้มอบหมายให้ มาดูโครงการที่ทางจังหวัดเสนอแนะมา เรื่องการสร้างศูนย์ราชการใหม่ ก็คือศาลากลางใหม่ ที่จังหวัดพังงาเนี่ยนะครับ ที่แห่งเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ ซึ่งปีนี้อยากจะได้เงินสักสามสิบห้าล้านก่อนเพื่อจะถมดินเตรียมไว้นะครับ ก็ได้สอบถามแล้วก็โครงการก็เรียบร้อย แล้วก็เป็นโครงการที่ จังหวัดอยากได้เป็นอันดับหนึ่งจังหวัดได้ขอภาษีโครงการนะฮะมีค่าที่พื้นที่เกาะยาวบ้างนะครับมีการทำถนนมีอะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอันดับหนึ่งที่เราต้องต้องการมา ก็ผมจะสนับสนุนให้ในพรุ่งนี้ที่เข้าครม นะครับจะอธิบายทางครมให้ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ระยะเวลาอีกที